มากนะครับแน่นขนาดห้องส่งของเราหมดเลยนะครับซึ่งในการแข่งขันกีฬาครับก็ได้เกิดกิจกรรมซึ่งเกิดจาก Siamsport นะครับจังหวัดเลยนะครับที่ได้รับโชคในวันนี้ก็เดินทางมารับกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับเราจะเริ่ม โดยได้รับการสนับสนุนจาก ที่ผ่านมาครับ เราได้ ยินดีด้วยครับเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับทุกท่านนะครับและขอขอบคุณนะครับคุณก็ ประสบความสำเร็จนะครับ ยิ้มแย้มกันหน่อยครับให้สมกับเป็นคนดวงเฮงประจำปีกันหน่อยครับ
เป็นที่น่ายินดีนะครับที่ แคมเปญนี้ประสบความสำเร็จ เป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราได้เป็นเจ้าเหรียญทองซีเกมในครั้งนี้นะครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับโตโยต้านะครับซูซูกิและก็หลายๆสปอนเซอร์ ซึ่งวันหนึ่งเป็นพันธมิตรของพวกเรานะครับ ทุกครั้งที่เรามีกิจกรรมพิเศษ เรามักจะได้พันธมิตรที่มีน้ำใจอย่างนี้ตลอดเสมอนะครับ เราก็คงเป็น ไม่ใช่เป็นคู่ค้าแล้วครับ ผมว่าเป็นเพื่อนเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกัน แล้วก็ยังมีต่อไปยังมีแคมเปญอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอเชียนเกมหรือฟุตบอลโลก ปีนี้เขาเชื่อว่าจะมีรายการจัดแบบนี้จัดรางวัลให้กับท่านผู้อ่าน ท่านผู้ที่เป็น เครือเป็นสมาชิก เป็นเพื่อนของเราในสื่อต่างๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยขอให้แฟนของ ผลิตภัณฑ์ของ Siamsport ติดตามนะครับ ว่าเราปีนี้เป็นปีกีฬา แล้วเราก็มีกิจกรรมอย่างนี้ตลอดแทบทั้งปีนะครับ แล้วเราก็มาประสบความสำเร็จเรามาเป็นหนึ่งในผู้ที่รับรางวัลอย่างที่เราเห็นอยู่อย่างนี้นะครับ